นะ และดิฉันบอกว่าวันนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไอ้พวกนี้เชื่อสิเชื่อไหมฮะว่า มันไม่โดนหรอก จริงๆเรื่องนี้มีการร้องเรียนกันมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งปีหกห้าก็อีกรอบหนึ่ง นะคะถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เข้าไปดูแลหรือไปเรียกว่าสอบปากคำหรืออะไรมันอาจจะไม่มีผู้ที่เสียหายเยอะมากขนาดนี้ นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามึงจะไปแก้กฎหมายว่าเอ่ออย่างกรณีของนักการเมืองหรืออะไรเนี่ยมึงไปแก้กฎหมายตัวนี้ด้วยดีไหม นะคะไปแก้กฎหมายตัวนี้ได้เลยว่าไอ้พวกที่มันทำแบบเนี้ยคือคดีฉ้อโกงประชาชนอย่าให้มันมีวันหมดอายุ นะถ้ามึงไม่ตายซะก่อนนะมึงเจอตัวมึงเมื่อไหร่ก็คือลากเข้าคุกได้เลยดูซิแม่งจะมีใครกล้าที่จะมาฉ้อโกงประชาชนอีก แล้วดิฉันเชื่อนะคะว่าดาราทั้งหลายที่เข้าไปร่วมกันเนี่ย หลายคนเนี่ยนะมีหรือไม่รู้ นะฮะไม่ได้โง่ขนาดนั้น แต่ที่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็เพราะรู้ว่าแบ็คข้างหลัง นะฮะหรือคนที่อยู่เบื้องหลังที่มันเรียกกันว่าเทวดาเนี่ยนะฮะดิฉันบอกว่าเลิกเรียกเทวดาได้แล้ว นะถ้าทำชั่วขนาดนี้มันจะเป็นเทวดาไปได้ยังไง ก็เพราะว่าดาราพวกนี้มันรู้ไงคะว่า นะเบื้องหลังหรือคนที่เป็น ผนังทองแดงนะคะกำแพงเหล็กให้กับไอ้พวกกลุ่มอ ของบริษัทพวกเนี้ยไอ้กลุ่มไม่รู้จะเรียกมันอะไรดีเนี่ย มันคือใหญ่ไงฮะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าตัวเองรอดตัวเองยังไงก็ไม่โดนหรอกต่อให้โดนเนี่ยก็มีเห็นไหมมีเทวดาคุ้มครองคุ้มหัวอยู่ นะ และดิฉันบอกว่าวันนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไอ้พวกนี้เชื่อสิเชื่อไหมฮะว่า มันไม่โดนหรอก จริงๆเรื่องนี้มีการร้องเรียนกันมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งปีหกห้าก็อีกรอบหนึ่ง นะคะถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เข้าไปดูแลหรือไปเรียกว่าสอบปากคำหรืออะไรมันอาจจะไม่มีผู้ที่เสียหายเยอะมากขนาดนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยนะคะพอได้เงินที่ไม่บริสุทธิ์มา ก็จำเป็นนะคะที่จะต้องหาอะไรมาคุ้มกะลาหัว เงินที่ไปดูดไปอะไรมานะจากความเชื่อถือจากความศรัทธาที่เขามีต่อพวกมันเนี่ย นะคะ มันก็ต้องไปจ่าย และจะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้จ่ายแค่ครั้งสองครั้งคือมึงจะต้องจ่ายตลอด มันเสมือนหนึ่งที่ฉันบอกว่าถ้าจะบอกว่าคนเหล่านี้นะคะ เป็นคนที่ผิด มันผิดอยู่แล้วค่ะแต่ไอ้พวกที่ผิดกว่าก็คือ นะพวกที่ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แล้วยังไปรับผลประโยชน์ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งรับเงินเดือนแล้วก็ได้รับค่าตอบแทน จากภาษีประชาชน นะคะแต่ทำไมมึงยังไปปกป้องคนที่ทำร้ายประชาชนนี่กูงงมาก เราจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกตั้งเท่าไหร่ และทุกครั้งที่บ้านเมืองนะคะมันเกิดวิกฤตหรือเกิดเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องของปากท้องขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแชร์อะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากการทำมาหากินที่ฝืดเคืองเศรษฐกิจไม่ดี เพราะฉะนั้นคนเนี่ยก็กลัวนะมีเงินนิดเงินหน่อยมีคนชวนลงทุนครั้งแรกที่ไปลงเขาก็นะคะให้คุณได้รับผลประโยชน์เพื่อให้คุณตายใจ แต่พอคุณถลำลึกเข้าไปเนี่ยนะคะเขาก็โกงอยู่ดี เห็นไหมคะว่าในทุกๆครั้งที่มันมีเรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือจะมีเรื่องของการหลอกไปขายตรงอะไรพวกนี้มันล้วนเกิดมาจากการที่คนเนี่ยนะคะมันหมดหนทางที่จะทำมาหากินด้านอื่น นะคะก็คือเศรษฐกิจมันไม่ดีหาเงินลำบาก นะอะไรที่จะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้นะเพื่อไว้เลี้ยงตัวไว้ยังชีพอะไรก็แล้วแต่เถอะเขาก็ทำทุกอย่าง แต่เผอิญเมื่อเขาเข้าไปทำแล้วแทนที่เขาจะได้รับผลประโยชน์กลับมามันกลับกลายเป็นว่าต้องไปลงทุนขายที่ขายรถ ไปยืมไปกู้ไปอะไรนู่นนี่นั่นบางคนก็ขายที่นาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไปลงทุนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะต้องมีอย่างนี้กี่ครั้งแล้วฉันเชื่อว่าไม่จบแค่นี้หรอกค่ะเดี๋ยวก็จะมีอีกมันอยู่ที่ว่าจำนวนของคนเสียหายหรือคนที่เขาไปเข้าไปทำเนี่ยความเสียหายของเขาเยอะไหมนะคะดิฉันจำได้ว่าในช่วงของประมาณปีห้าสาม ห้าสี่เนี่ยนะธุรกิจขายตรงกรณีที่มาเป็นสมาชิกกันเนี่ยเฟื่องมากรุ่งเรืองมากๆเลย มีการตั้งตรงนี้เยอะแยะมากมายแต่ นะคะตอนนั้นเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาทำก็คือตาสีตาสาซึ่งก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินมากหลักแสนอะไรพวกนี้ แล้วก็มันมีสินค้านะคะแม้ว่าขายไม่ได้เออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเองก็กินอยู่แล้วขายไม่ได้ฉันก็กินเองมันก็เลยไม่มีปัญไม่มันก็เลยไม่มีปัญหาเหมือนอย่างตอนนี้ นะคะเพราะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าสมมุตินะคะว่า เราจะต้องท่องคาถา คาถาที่เราจะต้องท่องเอาไว้เพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกถูกโกงนะคะก็คือไม่โลภอย่างเดียวค่ะ นะคะท่องเอาไว้ขึ้นใจเลยนะคะของถูกและดีนะคะไม่มีในโลกจริงๆหรอกค่ะ นะแล้วไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆประเภทที่ลงทุนหลักพันได้ได้ได้กำไรเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ได้เลยค่ะว่าแม่งหลอกลวงแค่นั้นเองค่ะ นะคะ แล้วอีกอย่างที่ฉันบอกว่าเราต้องไม่ทะเยอทะยานอยู่กันคือแบบอย่าไปคิดว่าโอ้โหนะคะอยากจะต้องมีรถสปอร์ตอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปรอบโลกอยากจะใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องไปกังวลถึงเรื่องของรายได้เนี่ยอันนี้เป็นแรงจูงใจที่ทำให้หลายคนถลำ คนที่เป็นข้าราชการเกษียณนะคะได้เงินก้อนหนึ่งเนี่ยหวังตรงนี้ นะคะแต่จริงๆแล้วบำเหน็จบำนาญที่ได้หรือเงินก้อนหนึ่งที่ได้นะหลังเกษียณนั้นเนี่ยถ้ากินอยู่นะอย่างแบบ คือพูดง่ายๆว่าไม่ฟุ่มเฟือยนะคะอยู่ไปตามอัตภาพเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเองไปได้จนตายค่ะ นะคะข้าราชการเกษียณเนี่ยประชาชนเลี้ยงจนตายค่ะแม้กระทั่ง เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะประชาชนก็ยังช่วยเรื่องของงานศพอะไรหมายถึงว่าเป็นภาษีประชาชนนั่นเอง อ่ะอ่ะ ทีนี้ก็มาเรื่องของตากใบ กรณีของตากใบเนี่ยนะฉันบอกว่า คนที่ดึงเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเนี่ย นะคะตกลงคุณต้องการอะไรวันนี้ประเทศชาติเนี่ยมันกำลังจะเดินหน้า นะคะหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าแม้กระทั่งตอนนี้นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยนะมติสองต่อห้าต่อสองก็คือมีการลดดอกเบี้ยลงนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ลดเยอะ แต่ก็ลงแหละ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ผู้ว่าแบงก์ชาติยอมแล้วอะไรมันไม่ได้ยอมค่ะ นะห้าต่อสองเนี่ยไอ้สองนี่แหละคือมันหนึ่งในสองนั่นคือมันค่ะมันยังไม่ยอมลดค่ะเพียงแต่ว่าเสียงข้างที่สนับสนุนมันเนี่ยมีแค่หนึ่ง นะคะ มันก็ยังไม่ยอมลด แม้ว่าแม้ว่าวันนี้นะคะดิฉันบอกว่ามันมีการประชุมกันอะไรกันเสร็จเนี่ยมติออกมาเนี่ยลดได้ขนาดนี้ถามว่ามันมีผลอะไรไหมน้อยมากแต่ก็ยังดีค่ะ ดีในแง่ไหนรู้ไหมฮะดีในแง่ที่ให้มึงรู้นะว่ามึงไม่ได้ใหญ่โตอะไร ไม่ใช่ว่ามึงจะไม่อยากลดมึงก็ไม่ลดได้ หรือไม่ใช่ว่าสิทธิในการตัดสินใจเรื่องระดับอย่างนี้นะคะ จะต้องไปฟังคนอย่างมึง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าบ้านเมืองกำลังเดินหน้าไปสู่การพัฒนา กำลังเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ฉันบอกว่าตั้งแต่มีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคำว่าหอมกลิ่นอนาคตเนี่ยนะฮะมันพิสูจน์ได้จริงว่าอนาคตเนี่ยมันมีกลิ่นจริงๆเราจะได้เห็นนะคะเดี๋ยวรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย นะคะแล้วก็ดิจิตอลวอลเล็ต เฟสสองก็น่าจะได้เร็วกว่าที่คิดกันเอาไว้ นะคะส่วนในกลุ่มของคนที่ตกหล่นนะเขาก็จะมีการให้ลงทะเบียนอีก และที่มันมาพูดกันบอกว่านะคะพวกที่รับพวกที่มีบัตรพลังประชารัฐอ่ะพวกนี้ไม่ได้จน นะรวยจะตายบางคนมีบ้านหลังใหญ่บางคนนู่นนี่นั่นจะทำไมยังได้เงินหมื่น ซึ่งอันนี้ดิฉันก็ต้องบอกว่าก็ต้องกลับไปถามรัฐบาลที่แล้วค่ะ นะคนที่คิดโครงการนี้แล้วก็เป็นคนสำรวจ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเป็นเดี๋ยวเราซึ่งเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะจัดการสำรวจใหม่ค่ะ นะคะคนไหนที่มันรวย จริงๆดิฉันอยากจะบอกว่าคนไหนที่มันรวยแล้วมันมาแอบอ้างทำแบบนี้ควรจะเอาผิดด้วยไม่ใช่แค่คัดมันออกเท่านั้น ต้องสั่งสอนให้รู้ค่ะว่ารวยอยู่แล้วมึงยังมาเบียดเบียนคนที่เขาจนนะคะมึงยังจะเอาอีกเหรอความจริงเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าไม่เจตนานี่คือการทุจริตเลยนะคะ ถ้าไม่เจตนารู้ว่าตัวเองมีรายได้รู้ว่าตัวเองไม่เข้าเกณฑ์นะก็สละสิทธิ์ไปสิ ก็ยังจะหน้าด้านหน้ามึนเนี่ยนะมารับเงินตรงนี้กันอยู่อีก บางคนมีญาติเป็นข้าราชการอยู่ที่เขต บางคนมีญาตินะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็ลงทะเบียนก็ทำอะไรซิกแซกให้กันจริงๆดิฉันบอกว่าเรื่องนี้มีจริง กราบนมัสการค่ะ พระครูอุดมนะคะ เดี๋ยวจะส่งชาไปให้นะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ จะเป็นการส่งชา ชาสุภลักษณ์ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะสำหรับคนที่ สั่งเข้ามานะคะ ใคร สนใจยังไงนะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งเอาไว้อ่ะ ใช่ค่ะเพราะคือสำรวจตอนนั้นเนี่ยก็คือคนที่ด่าก็ไม่ได้แหกตาดู มึงก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าบัตรประชารัฐเนี่ยนะคะมันเป็นของรัฐบาลของลุงตู่ เราเข้ามาเนี่ยเรายังไม่ได้ไปทำอะไรเลย ทีนี้พอเราจะแจกแบบนี้เนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่าด้วยความที่ถูกขัดขวางด้วยความที่อะไรต่ออะไร ทำให้เราเนี่ยยังไงก็ต้องแจกไปตามนี้ คือถ้าจะโทษหรือถ้าจะด่าก็ไปด่าชุดเก่าสิคะ นะที่มันทำไมไปตรวจสอบกันยังไง ซึ่งดิฉันก็เชื่อว่าไม่มีใครตั้งใจละค่ะ นะคือไม่มีใครตั้งใจที่จะไม่เอาค่ะ มันตั้งใจเอา <laughs> นะขอบพระคุณค่ะ คุณบุษกรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย